สวยไหมครับ
สวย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 
ดูข้างหลัง
เออวิว
ดูหมอกดูหมอก
สวยมากเลย
ทริปนี้มาที่ อะไรเขาเรียกวัดอะไรนะ
วัดภูทองเทพนิมิตร
วัดภูทองเทพนิมิตรนะครับ
หลวงพ่อทำใจ
หลวงพ่อทำใจนะครับไม่ใช่ยาทันใจนะครับอย่าเข้าใจผิดนะฮะบาปเนี่ย ครับนี่สวยไหม
สวยนะคะสวยนะคะ
ดูนี่
มันไม่ทายเขาด้วยบัว เจ้าของที่กล่องเขาทายเขาอะ
ดูหลวงพ่อทันใจครับองค์ใหญ่ เดี๋ยวขึ้นไปกราบท่าน
เออ เออ ไปข้างบน
โอ้ไม่ใช่เขาตีระฆังเรียกเราไปกินข้าวสากแล้วป่ะ <laughs> โอ้สวยครับ สวยมากเลย สุดลูกหูลูกตา ผู้หมวดไปไหนล่ะ
เงี้ยว
เข้าห้องน้ำ ฝนตกหยุดพอดีครับปล่อย
สวยมาก
อากาศกำลังดี อากาศกำลังสวย โอ้สวยเลย
ต่อได้ ไม่มาต่อเสียใจนะเนี่ย
สวยมากครับทริปนี้